ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น คลิปที่สองในหัวข้อเรื่องใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก ที่เราเรียกว่า Bell's palsy หรือว่า facial palsy นั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะครับหมอจะมาพูดถึงเรื่องของในสโคปว่า เราจะดูแลรักษาอย่างไรแล้วก็มีการพยากรณ์โรคอย่างไรแล้วก็มีท่าบริหารอะไรบ้างนะครับ ครับจริงๆเนี่ยเป้าหมายของเขาก็คือว่า เราพยายามจะสร้างการเรียนรู้นะครับสร้างการเรียนรู้แล้วก็การฝึกฝนใหม่นะครับของสมองที่พยายามจะสั่งกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยที่เลี้ยงโดยเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ด คือเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดเนี่ยนะครับเขาก็จะมาเลี้ยงส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อหน้าผากนะครับกล้ามเนื้อเอ่อที่เลี้ยงเปลือกตานะครับถ้าเป็นกล้ามเนื้อหน้าผากนี่ก็คือใช้ในการย่นหน้าผากหรือว่าเลิกหน้าผากนะครับ ถ้ามาเลี้ยงบริเวณที่เปลือกตาก็เรื่องของการปิดเปิดนะหลับตาลืมตาอะไรทำนองนี้ทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างถ้ามีปัญหาก็จะหลับตาได้ไม่สนิท มันจะมีกล้ามเส้นประสาทที่มาเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อเอ่อเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างคิ้วก็คือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการขมวดคิ้วกล้ามเนื้อที่ใช้ในการขมวดคิ้วตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ทำให้เป็นการแสดงสีหน้าอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับนั้นสังเกตว่าไอ้กล้ามเนื้อที่แสดง สีหน้าเนี่ยก็คือถูกเลี้ยงโดยเส้นประสาทคู่ที่เจ็ด นะครับยังมีกล้ามเนื้อส่วนล่างอีกที่ว่ามีหลายหลายมัดเลยนะครับบางมัดก็เกี่ยวข้องกับการย่นจมูกเรานึกภาพนะครับเราย่นจมูกนะครับหรือว่า เราจะ มาเลี้ยงกล้ามเนื้อรอบๆปากนะครับกล้ามเนื้อรอบๆปากก็ใช้ในการห่อปากนะครับทำปากจูอะไรประมาณนี้นะครับหรือเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่ใช้ในการดึงรั้งมุมปากขึ้นดึงรั้งมุมปากขึ้นก็คือใช้ในการยิ้มกว้างๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าถ้ามันเริ่มต้นมาจากเส้นประสาทสมองเริ่มต้นมาจากรูนี้เนี่ยมันจะไปเลี้ยงในส่วนต่างๆในกล้ามเนื้อในแต่ละมัดเนี่ยมันจะมีระยะยาวคือความยาวของเส้นประสาทย่อยๆออกมาเนี่ยไม่เท่ากันดังนั้นการฟื้นตัวของเขาเนี่ยในกล้ามเนื้อแต่ละส่วนทั้งส่วนบนนะครับแล้วก็ส่วนล่างเนี่ยจะฟื้นตัวได้ ในระยะเวลาที่แตกต่างกันไปโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าใบหน้าส่วนล่างเนี่ยเขาจะมีความซับซ้อนใช่ไหมครับแล้วก็มีหลายชั้นอยู่นะ มันจะยากกว่านะครับคือการแสดงสีหน้าเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ทำให้ เราหรือผู้ป่วยเนี่ยเขามีความมั่นใจที่จะสบตาหรือการสื่อสารได้เช่นเดียวกันอันนี้คือจุดประสงค์เป้าหมายนะครับ เบื้องต้นเนี่ยหลังจากที่มีการเบี้ยวนะครับหรือเส้นประสาทบวมหรืออักเสบบริเวณนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะทำเลยก็คือว่าอาจจะให้ สเตียรอยด์นะครับยาสเตียรอยด์เนี่ยมันก็คือจริงๆก็คือเส้นประสาทเนี่ยมันก็จะบวมใช่ไหมครับสมมติว่าอันนี้คือรู รูนะครับที่เส้นประสาทเนี่ยออกมานะครับทีนี้อันนี้มันปกติแต่ถ้าเกิดว่าเส้นประสาทมันเกิดการบวมบวมคับคับรูตรงนี้นะครับทำให้เอ่อเขาเรียกว่าสื่อประสาทเนี่ยมันจะไปเลี้ยงตรงส่วนต่างๆเนี่ยไม่พอเนี่ยเพราะฉะนั้นสเตียรอยด์เนี่ยทำให้เส้นประสาทเนี่ยมาลดอาการบวมได้นะครับแต่เขาพบว่าก็ควรจะให้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์เนี่ยภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกเนี่ยจะได้ผลดีกว่านะครับจะได้ผลดีกว่าบางหมอบางท่านก็แนะนำให้ ใช้ยายาต้านไวรัสนะครับในกรณีซึ่งว่าการบวมหรืออักเสบของเส้นประสาทเนี่ยเป็นจากไวรัสบางชนิดนะครับ ทีนี้ ผลที่เกิดตามมาเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ย คนไข้อาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีการเกร็งกระตุกของกล้ามเนื้อคือเต้นเต้นแบบโดยที่เราไม่ได้ ไม่ได้ไปควบคุมมันอะคือตึ๊ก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 ในบางส่วนอะไรบางอย่างเนี่ย บางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นน้อยบางคนก็เป็นมากจนกระทั่งว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการแสดงสีหน้าหรือการความเจ็บปวดเนี่ยพวกนี้อาจจะแก้ด้วยนะครับการฉีดโบท็อกซ์ในกรณีซึ่ง บางบางครั้งเนี่ยตัว พอถึงระยะฟื้นตัวระยะหนึ่งเนี่ยเปลือกตาเนี่ยมันอาจจะเกิดการเกร็งนะครับเกร็งแบบโดยที่เราไม่ได้ควบคุมเนี่ยทำให้มีการหยีตาบ่อยๆจนเกินไปเนี่ยหมอบางท่านก็อาจจะพิจารณาให้ยายาฉีดนะครับคือโบท็อกซ์อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นการไปบล็อกไม่ให้มีการหดตัวของกล้ามเนื้อที่เราไม่ไม่มีความจำเป็นนั่นเอง ทีนี้มันก็จะมีบางคนก็ได้ประสบการณ์การฝังเข็มนะครับการฝังเข็มแบบจีนอะไรอย่างเงี้ยเอ่อซึ่งจริงๆแล้วก็ จริงๆถ้าถามว่าจะเราจะได้ประโยชน์จาก การไปทำการฝังเข็มแบบจีนหรือเปล่าที่เรียกว่า acupuncture หรือเปล่าเนี่ย ในส่วนตัวแล้วก็คิดว่ามันก็ได้ประโยชน์ในระดับหนึ่งแหละนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ทำให้มีการกระตุกนะครับของกล้ามเนื้อ ต่างๆที่มันเกิดการเป็นอัมพาตนะครับแล้วก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงมากขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นการลดการอักเสบหรือ กระตุ้นให้มีการสื่อประสาทได้มากขึ้นนั่นเองส่วนตัวแล้วถ้าเป็นหมอนะครับหมอจะเลือกฝังเข็มควบคู่ไปด้วยนะครับในขณะที่เราทำแบบไม่มีข้อห้ามนะครับก็น่าจะทำได้ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำการฝังเข็มแบบจีนมีไฟกระตุ้นแล้วเนี่ย ต้องใช้ความแรงเท่าไหร่นะครับเราทำครั้งหนึ่งนานกี่นาที แล้วก็ต้องทำอีกกี่สัปดาห์กี่วันอันนี้ก็บอกไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเราเองนะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าเครื่องมือเครื่องไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อนะเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะวางแผ่น นะครับแล้วก็ปล่อยไฟให้เกิดการกระตุกเขาเรียกว่า อี เอส นะครับเอ่อจริงๆกล่องมันเนี่ยก็เป็นเครื่องมือประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันไม่ใช่แบบนี้นะครับเอ่อมันจะเป็นเครื่องมือตัวนี้นะมันจะเป็นเครื่องมือที่ ให้ไฟฟ้ากระตุ้นเข็มฝังเข็มนะครับแต่ว่าในกลุ่มของ อี เอส เนี่ยก็อาจจะมีแผ่นนะครับเป็นแผ่นคล้ายๆกับเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้ไปวางตามจุดของกล้ามเนื้อแล้วเกิดการ กดนะมีการหดตัวของกล้ามเนื้อในส่วนที่ไม่ได้ทำงานแต่ในบางบาง ท่านเนี่ยนะเขาบอกว่า อาจจะการกระตุ้นไฟฟ้าการกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไปบล็อกการฟื้นตัวของเส้นประสาทได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องชั่งใจดูนะครับ แล้วก็มีคำถามต่อมาที่มีคนไข้ถามหมอนะครับว่าเออแล้วจะหายไหมหายได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรหรือเปล่านะครับจริงๆก็เงื่อนไขก็แตกต่างกันไปนะครับแต่พบว่า คนไข้ร้อยคนนะครับก็จะหายเลยเนี่ยค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประมาณเจ็ดสิบห้าคนก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หายได้ภายในได้เป็นปกติเนี่ยภายในหนึ่งปีบางคนก็อาจจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุและขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในโรคประจำตัวเขาด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้ยิ่งยิ่งเรามีการเปลือกตาบนเนี่ยสามารถที่จะปิดตาดำเนี่ยได้มากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีการพยากรณ์โรคไปในทางที่ดี หมอกำลังหมายความว่าสมมติตัวนี้เป็นตาเรานะครับอันนี้ก็คือตาดำนะครับถ้าเปลือกตาเราเนี่ยสามารถที่จะหลับตาเนี่ยลงมาได้มากที่สุดในในขอบของตาดำเนี่ยยิ่งหลับตาได้มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสฟื้นตัวได้ดีเนี่ยก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อเป็นเป็นโรคเนี้ยนะครับคือเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ดเนี่ยมันอักเสบมันเกิดการบวมอักเสบเนี่ยได้เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับครั้งเอ่อคือถ้ามันเป็นซ้ำเนี่ยโอกาสที่จะฟื้นตัวก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้หมอขอจบเท่านี้นะครับแต่ว่า มันยังมีอีก part หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอ่อ exercise นะครับการนวดนะครับการบริหารกล้ามเนื้อหน้าว่าเราจะทำอย่างไรขอเป็นใน อี พี ที่สามนะครับสวัสดีครับ